ครับรบกวนขอชื่อนิดนึง
ชื่อพี่นิติครับ
ครับผมเดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
มาจากอำเภอเมืองนครสวรรค์เลยครับ
อำเภอเมืองโอ้โหไกลทีเดียวนะ 70 กิโล
ไกลเลยฮะใช่ครับมา
นะครับแต่เมื่อกี้นี้อีกเจ้าหนึ่งมาจากจังหวัดน่าน400โลใกล้ๆ
โอ้โหนานเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> น่านเลยครับ
ฮะ
โอเคครับรถคันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอนแรกเนี่ยนะฮะก็คือเกียร์มันก็จะแบบเหมือนสะดุดอะนะเครื่องมันจะสะดุดเวลาวิ่งวิ่งไปอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ่าฮะ
แล้วเวลาออกตัวเนี่ยก็จะรอบไม่ค่อยเร่งแรงเท่าไหร่ ช่วงที่จอดติดไฟแดงเนี่ยเวลาเราเหยียบติดพอติดไฟแดงปุ๊บพอจะออกตัวไปเขียวปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะอืดๆหน่อย
อืม คืออาการเครื่องยนต์ไม่ตอบสนอง
ๆใช่ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถ Honda Civic Dimension นะครับ 1.7 โอเคครับรถคันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างครับพี่เดี๋ยวเราตรงไปก่อนครับตรงยาวๆอ่า
ใช่ครับ เออ ตรงไปก่อนนะฮะตอนแรกเนี่ยนะฮะก็คือเกียร์มันก็จะแบบเหมือนสะดุดอะนะเครื่องมันจะสะดุดเวลาวิ่งวิ่งไปอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
แล้วเวลาออกตัวเนี่ยก็จะรอบไม่ค่อยเร่งแรงเท่าไหร่ ช่วงที่จอดติดไฟแดงเนี่ยเวลาเราเหยียบติดพอติดไฟแดงปุ๊บพอจะออกตัวไปเขียวปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะอืดๆหน่อย
อืม คืออาการเครื่องยนต์ไม่ตอบสนอง
ๆใช่ใช่ครับ ก็เลยมาทำ
ก็เลยมาทำ
flushing oil ครับ
ฟัชชิ่งเกียร์
น้ำมันเกียร์ใช่ครับ
เจ้าของรถรู้ด้วยนะครับว่าฟัชชิ่ง
ใช่ครับ
นะครับแปลว่าติดตามใหญ่ยนต์
แต่ตามจาก YouTube
<laughs> จาก YouTube
ตอน แรกเนี่ยเวลาที่อาการที่รถเสียเนี่ยเราก็จะศึกษาดูจาก
อ่า
YouTube
ครับ
ก่อนเป็นอันดับแรกคือเราไม่รู้อาการเบื้องต้นว่าเป็นยังไงเพราะเราไม่ใช่ช่างโดยตรงนะ
อืม ครับ
ก็คือเอาเดี๋ยวออกตัวก่อนตอนนี้เป็นคุณครูนะครับเป็นคุณครูแล้วคราวนี้เวลาเสียอะไรปุ๊บก็จะ
อ่าครับผม
search หาในเน็ตพอในเน็ตปุ๊บก็เจอว่าอู่ใหญ่ยนต์ที่ตาคีนะใหญ่ยนต์จูนนิ่งที่ตาคีนะทำได้แล้วก็
ครับ อ่าฮะ ทำได้
Honda Civic เนี่ยคือมาที่นี่แล้วจบนะงานจบ
มาแล้วจบ
ไม่มียืดเยื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลย คิดว่าเอออู่เนี้ยน่าลองน่าสนใจก็เลยดู
น่าสนใจ ก็
นะดูปุ๊บก็ดู กลวิธีการทำการอะไรเงี้ยเขานะเห็นมีเครื่องอะไรที่น้ำมันเข้าไปแล้วดำตอนแรกแล้วก็ออกมาน้ำมันก็จะใสอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลอง
อ่าฮะ อืม ครับ อยากจะลอง
คราวนี้ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันหยุดเนี่ยจะมาก็เลยมาวันนี้เลย
ก็เลยมาวันนี้เลยนะครับ
ใช่ครับมาแต่เช้าเลยออกมาแต่เช้า
ด้วยความที่เป็นคุณครู
ครับ
นะครับการศึกษาข้อมูลมาอย่างดี
ครับ
นะครับอู่ตรงไหนบ้างทำอะไรบ้างทำอย่างไรบ้าง
ใช่
นะครับสรุปมาถึงที่อู่ นะครับด้วยอาการรถก็คือระบบเกียร์นี่เองที่คุยกันเมื่อสักครู่
ใช่ ใช่ครับ
หลังจากนั้นช่างมาคุยว่าไงบ้างครับช่างต้องมาตรวจสอบมาวิเคราะห์อาการช่างวิเคราะห์ว่าไงบ้าง
ใช่ช่างก็คือให้ขับรถไปก่อนแล้วก็ดูอาการแล้ววิเคราะห์อาการไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
อือหือเป็นไงครับ
ช่างก็จะบอก
อ่า
ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบนี้ก็ลองคือช่างเขาจะดูดน้ำมันให้ดูก่อน
ครับ
ถ้าน้ำมันเราแบบเออเป็นสีนี้เขาจะให้ดูทุกขั้นตอนนะฮะ
ครับ
ให้ดูทุกขั้นตอนพร้อมกับวิธีการทำอะไร
ครับ
เราก็เลยดูก็เลยไปดูอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็
อือหือ
ตอบข้อสงสัยทุกอย่างนะครับถือว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยตอบโจทย์
ครับ
ของคนที่แบบว่าซ่อมแล้วไม่จบอะนะฮะ
อ่าฮะ
ถ้ามาที่นี่แล้วก็คือจะจบเลยแล้วก็
จบ
เป็นที่ประทับใจด้วย
ครับผม
นะประทับใจหลังจากที่ลองนะทุกครั้งที่หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยช่างก็จะพามาลองรถ
ครับ
ทั้งช่างขับมาแล้วให้เรานั่งแล้วก็เราก็เปลี่ยน ให้เราขับกลับไปอะไรอย่างเงี้ยที่อู่ครับเพราะฉะนั้นประทับใจกับผลงาน
ให้เรา ครับ โอเคความประทับใจ
ใช่
ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
นะครับในการวิเคราะห์งานตรวจสอบการแก้ไขและการดำเนินงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่ ใช่
นะครับสิ่งที่ตามมานะครับตรงนั้นเนี่ยผมขอยกเอาไว้ก่อน
ใช่
นะครับ
ฮะ
หลังจากที่เราทำเนี่ยเราทำตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะครับระบบเกียร์การทำ flushing หลายๆท่านเข้าใจผิดว่าการทำ flushing นะเนี่ยเกียร์จะต้องหายนู่นนี่นั่นกระตุกอะไรจะไม่มี จริงๆแล้วเนี่ยการทำ flushing คือการนำสิ่งสกปรกภายในห้องเกียร์
อือฮึ
ในระบบปิด
อือฮึ
นะครับในระบบปิดออกมาให้มากที่สุด
อือฮึ
นะครับ สาร flushing น้ำมันเกียร์ก็ต้องใส่เดินเครื่องเดินรอบไปอย่างน้อยก็เป็นชั่วโมงนะครับเพื่อจะเอาให้สารตัวนี้เข้าไปชะล้างสิ่งสกปรกที่มันเกาะอยู่
ครับ อือฮึ
นะครับตามอะไรครับตามลูกสูบนะครับในระบบของเกียร์ใน O-ring
อืม
ในวาล์ว body นะครับใน solenoid นะครับใน torque เกียร์ นะครับให้ออกมาให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นก็จะต่อเข้าระบบ flushing
อือฮึ
นะครับ
ครับ
นาการ drain นะครับ drain น้ำมันเก่านะครับขณะที่ drain ออกก็นำน้ำมันใหม่เข้าไปด้วย
ครับ
นะครับเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของสูญญากาศ
ครับ
นะครับเพื่อต้อง เขาเรียกเป็นระบบหมุนเวียน
อือฮึ
นะครับนำของเสียออกนำของใหม่ใส่เข้าไปนะครับจนได้น้ำมันที่เป็นสีเดียวกันก็คือหลอด2หลอดนั่นแหละ
ครับ
นะครับจากสิ่งสกปรกก็คือเป็นหลอดใสๆเลยแปลว่าห้องเกียร์เราเนี่ยมีความสะอาดมากกว่า
อืม
95% แล้ว นะครับ
ใช่
สิ่งที่ตามมาจากตรงนี้คืออะไรครับ O-ring นะครับ O-ring ที่มันมีสิ่งสกปรกเกาะอยู่มันก็จะหลุดออกไปด้วย
อืม
นะครับ O-ring ก็จะกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ครับ
พร้อมกับสารเสริมประสิทธิภาพที่เราใส่เข้าไป
ครับ
ก็จะยืดอายุของ O-ring นะครับฟื้นฟู O-ring ที่มันแข็งตัว นะครับรถก็จะทำงานได้เต็มระบบเป็นประสิทธิภาพของระบบเกียร์มากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับอันนี้คือเชิงลึกเลยนะครับเพราะว่าคุณครูเองก็ศึกษามาผมให้ข้อมูลเพิ่มเข้าไปเลย
อ๋อครับ ครับ
นะครับตอนนี้เกียร์เป็นยังไงบ้าง
นิ่มนิ่มมากเลยแล้วก็นิ่งด้วยเครื่องยนต์นิ่งวิ่งเหมือนวิ่งเหมือนออกไปจากโชว์รูมเลยนะเนี่ย
เบาๆเลยแต่คันเร่งเบาๆรถคือไปเลย
ใช่ฮะใช่ฮะไปเลยฮะพุ่งไปเลย
เกียร์ก็เปลี่ยน smooth นะนั่งคุยกันมานี่คือ
smooth นิ่งมากเงียบ
นะครับ คราวนี้ผมจะบอกว่ารถยนต์นะครับ
ครับ
ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเขาจะมีหลักการทดสอบเกียร์ก็คือ เกียร์หนึ่งนะครับหลังจากออกตัวนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับรอบความไมล์นะครับดูที่รอบไมล์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเข็มจะชี้ที่20 นะครับหลังจากนั้นเกียร์จะเริ่มเปลี่ยนเป็นเกียร์ 2นะครับเกียร์2นะครับจะเปลี่ยนอีกทีนึงเป็นเกียร์3อยู่ที่ 40เกียร์3จะเปลี่ยนอีกทีนึงก็อยู่ที่
ครับ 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 ครับ
60นะครับเกียร์4ก็จะอยู่ที่80นะครับเป็น step เกียร์แล้วขั้นตอนอีกจุดหนึ่งที่เรามองได้ก็คือรอบเครื่องยนต์
อ๋อครับ ครับ
นะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ย การเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งนะครับของ Honda เนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,000 รอบ ก็คือเนี่ยฮะ2ตัวเนี้ย
ครับ
คูณด้วยตัวพัน
ครับ
นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบเกียร์ก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะครับหรือเราอยากลากเกียร์ให้รถมี engine ในการวิ่งที่ดีขึ้นคือลากยาวขึ้น เราแตะคันเร่งส่งไปเลยครับ หลังจากนั้นยกคันเร่งอีกนิดนึงยกเท้าขึ้นมานิดเดียว
ครับ
นะครับเกียร์ก็จะทำการเปลี่ยนเกียร์ต่อไปเลยนะครับนี่คือเทคนิคในการขับ
อืม โอเค
นะครับขึ้นเขาลงเขาก็ D2 D3 พวกนี้ต้องใช้ด้วย
ใช่
นะครับทั้งขึ้นทั้งลงนะครับในรถเกียร์ automatic
ครับ
นะครับตอนนี้ผมมา นั่งบนรถคันนี้บอกเพลินเพลิดเพลินมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเครื่องยนต์เงียบ
เงียบครับ
รู้สึกได้ไม่ต้องตะโกนคุยกันด้วยนะครับเกียร์เปลี่ยนนิ่ม
ใช่ อืม ครับ
ความพึงพอใจกับใหญ่ยนต์จูนนิ่งมีแค่ไหนครับ
รู้สึกประทับใจมากเลยเพราะว่าเราได้คลายข้อสงสัยของรถอะไรเงี้ยบางทีเราไปอู่ที่อื่นบางทีเรายังมีข้อสงสัยพอเราถามช่างบางทีช่างอาจจะตอบได้ไม่ตรงจุดแต่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยตอบได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
ทุกคำถามที่เราสงสัยเราก็ถามอะไรเงี้ยนะครับถามท่านช่างก็ตอบให้แล้วก็อธิบายเป็นขั้นตอนทำให้เราเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างที่เราไม่เคยรู้เลยอย่างเงี้ยเป็นอย่าง
ครับ อืม ครับ
basic เลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้ขั้นตอนนะ
ครับ
แล้วก็รับรองว่าประทับใจนะประทับใจมากแล้วก็อาจจะต้องแนะนำเพื่อนนะฮะถ้าเกิด
ขอบคุณมาก
รถใครที่มีปัญหาในส่วนของเพื่อนนะครับก็จะแนะนำให้มาที่นี่
ครับ นะครับยินดีครับก็ถ้าเหมาโรงเรียนได้รถอาจารย์ทุกท่านนะครับที่สอนอยู่นะครับก็ฝากเลยนะครับ
อ่า ฮะ อ่า
รถยนต์มีปัญหาปรึกษาที่สอยยนต์จูนนิ่ง
ได้ได้ อ่าได้ได้ครับ
ยังไม่ต้องเข้ามา
ครับ
โทรมาปรึกษากันก่อนโทรมาคุยกันเพราะว่ารถบางอาการเนี่ยเรามีขั้นตอนมีเทคนิคมีวิธีการ
โทรมาก่อน ครับ ครับ
นะครับให้คุณสามารถดูแลรถตัวคุณเองได้เพราะว่าอาจารย์ใหญ่เองเนี่ย คิดมาตลอดว่าจะทำยังไงที่จะให้ช่วยให้เจ้าของรถเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุด
ครับ
นะครับรวมถึง pattern ต่างๆในการดูแลรถคันนี้เลย
ครับ
นะครับก็เป็นการวางแผนของใหญ่ยนต์จูนนิ่งของอาจารย์ใหญ่
ครับ
นะครับในการดูแลที่เหลือก็เป็นในส่วนของความชำนาญเทคนิคต่างๆของช่างซึ่งเอามารวมกันนะครับในการดูแลของรถแต่ละคัน รถแต่ละคันทำเหมือนกันแต่เทคนิคไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันใช่
นะครับต้องบอกอย่างนี้ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับเราต้อง มีช่างที่ค่อนข้างจะเข้าใจนะครับแล้วก็หัวเขาเรียกมีการ create งาน
ครับ
ในแต่ละคันนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราจะเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับเมื่อ มีการ create งานงานจบแล้วนะครับทุกเช้าก็จะประชุมกัน
ครับ
นะครับในรถแต่ละคันว่าครับว่าทำอะไรไปบ้างแก้ไขยังไงบ้าง
ครับ ครับ
บางครั้งเจออาการใหม่ๆเราก็รู้แล้ว
อืม
นะครับไม่ได้รู้คนเดียวแต่เรารู้กันทั้งทีม
ครับ อ่าดีดีครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นข้อมูลในการซ่อมรถในการดูแล นะครับ
ครับ
รถวิ่งมา ใช้งานมานะครับเกิดปัญหา นะครับเรา
ครับ
ไม่สามารถเราสามารถที่จะ โทรเข้ามาปรึกษากันได้มาคุยกันได้นะครับ
ได้ได้
ฝากคุณครูด้วย
ได้ครับประทับใจมากประทับใจมากเครื่องนิ่มมากเลยฮะ
วันนี้นั่งทั้งวัน นะครับนั่งทั้งวันร้อนไหมครับวันนี้
<laughs> ครับนะ อาอู่ดีนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อากาศปลอดโปร่งถ่ายเทดีฮะ
ครับ นะครับ
ขอบคุณนะ
ข้าวนู้นได้ครับข้าวนู้นได้ นะครับก็เนี่ยฮะใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็ฝากไว้นะครับผลิตภัณฑ์สารเสริมภาพก็สามารถเข้าไปที่ LINE แอดได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยรวมถึงคันนี้เนี่ยเราใช้สารเสริมประสิทธิภาพไปเนี่ยเกือบทุกตัวเลย
ใช่
นะครับเพื่อจะดูแลรถคันนี้และยืดอายุการใช้งานของรถ Honda Civic Dimension คันนี้นั่นเอง
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่
ขอบคุณครับ
เดินทางเข้ามานะครับแล้วก็มา ดูทีมงานเราทำงานนะครับสิ่งที่ได้รับกลับไปนะครับก็คือรถที่จะได้ใช้งานยาวนานขึ้นการรับประกันของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ6 เดือนนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะนำรถเข้ามาตรวจสอบมาดูแลกันได้
ครับ ได้ได้
นะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับติดตามใหญ่ยนต์ให้ด้วยนะครับติดตาม
ได้
YouTube นะครับช่องใหญ่ยนต์จูนนิ่ง Channel นะครับติดตาม Facebook นะครับธงชัยเจริญสุขเพจสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับทาง LINE แอด
ครับ
นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับพร้อมกับส่งคุณครูกลับบ้านแล้ว
ได้ ได้ ได้ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ